จะดีแค่ไหนที่ได้ลงทุนและร่วมเป็นเจ้าของในทรัพย์สินหลากหลายประเภทตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพที่พร้อมสร้างผลตอบแทนให้เติบโตได้ในระยะยาว KTBST Mix l i s <Trust> s e h o d Real Estate Investment Trust Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ KTBST Mix โอกาสดีๆในการหาคำตอบให้กับการลงทุนของคุณ พื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาากลางคือทำเลทองที่ผู้เช่าคลังสินค้าต้องการมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสมุดรประกาศหรือบางไปอินเพราะเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างเท่าเรือกรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญเหมาะแก่การเป็นศูนย์การกระจายสินค้าซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกและลดต้นทุนการขนส่งให้แก่ผู้เช่านอกจากนี้ การเตริบโตของอ e ีคอมเมิร์ซอย่างก้าวกระโดดยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญต่อความต้องการพื้นที่คลังสินค้าที่มากขึ้นด้วยพระขนงจุดเชื่อมต่อ CBD ที่น่าจับตามองเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าสายหลักของกรุงเทพมหานครทั้งความคล่องตัวในการเดินทางและสาธารณูระโภคที่ครบครันเป็นทำเลที่ตอบโจทย์ได้ทั้งการทำงานและอยู่อาศัยเราจรึงสามารถเห็นออฟฟิศบิลดิ้งและคอมมูนิตี้มอล ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้อย่างลงตัวในภาวะปัจจุบันที่พื้นที่ว่างมีจํากัดแต่ความต้องการสำนักง,งานและพื้นที่ค้าปลีกเพิ่มมากขึ้นจึงเป็นโอกาสให้ Summer h u ฮับออฟฟและ Summer ร์ฮิล o m คอมม t y m a l ีสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อเนื่อง KTB STM R ลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภท KTB STMR จะเข้าลงทุนสิทธิการเช่าที่ดินและอาคารคลังสินค้าและโรงงานและสิทธิการเช่าช่วงที่ดินสิทธิการเช่าอาคารสำนักง,งานและอาคารส่วนการค้าประเภทคอมมูนิตี้มอล์เป็นระยะเวลา30ปีช่วยลดความเสี่ยงจากผลจากการดำเนินงานของรีดที่ลงทุนในทรัพย์สินเพียงประเภทเดียวนี่จึงเป็นจุดแข็งของการลงทุนใน KTB STMR ในระยะยาว KTB STMR มุ่งเน้นการจัดหาผู้เช่าหลากหลายที่มีคุณภาพสูงพร้อมทั้งบริหารกลุ่มผู้เช่าให้กระจายตัวอย่างเหมาะสมอีกทั้งยังมีคุณภาพและแบรนด์ของผู้เช่าเป็นที่รู้จักระดับโลกรวมถึงมีการกระจายสัญชาติของกลุ่มผู้เช่าที่หลากหลายสัญชาติ KTBSMR t มีหลักประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการลงทุนได้แก่ 1. การจดทะเบียนหลักประกันสิทธิการเช่าที่ดินและจดจำนองอาคารและสิ่งปลูกสร้างทรัพย์สินที่เป็นคอมมูนิตี้มอและสำนักง,งานและ 2. การจดจำนองกรรมสิทธิ์ในอาคารและกรรมสิทธิ์ในที่ดินในทรัพย์สินที่เป็นคลังสินค้าและโรงงาน k t b s t m r มุ่งเน้นสร้างผลตอบแทนที่น่าจูงใจแก่นักลงทุนมีประมาณการอัตราการจ่ายประโยชน์ตอบแทนแก่นักลงทุนในปีแรกร้อยละเ0 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลตอบแทนของรีดประเภทอื่นๆด้วยทรัพย์สินหลากหลายประเภทที่ KTB STMR เข้าลงทุนส่งผลให้ความเสี่ยงจากผลจากการดำเนินงานของรีดลดลงอีกทั้ง KTB STMR มีแผนการเข้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการเตริบโตสูงอีกหลากหลายประเภทเพิ่มเติมในอนาคต Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ KTBST Mix บริหารกองคลัสตโดยบริษัท KTBST v Management จำกัดซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้จัดการกองคลัสตอิสระชั้นนำของประเทศไทยมุ่งเน้นไปยงทรัพย์สินลากหลายประเภทที่มีศักยภาพในการเติบโตและสามารถสร้างรายได้ให้กับรลีได้อย่างยั่งยืนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนที่พร้อมสร้างผลตอบแทนอย่างเติบโตได้ในระยะยาวไปกับ KTB ST Mix List Whole Real Estate Investment Trust Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ KTB ST Mix